ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาได้ยังไงศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกกับทาง OH รวนดวลกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะ โดยการนี้ทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าหนูวันเดอร์คิสกองหน้าวัย 20 ปีทีมชาติไทยจอเปิดตัวร่วมสโมสร OH รวนทีมลีกสูงสุดของเบลเยียมอย่างเป็นทางการในครั้งนี้โดยล่าสุดเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าอนาคตไกลทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกให้กับทางต้นสังกัดใหม่ OH รวนเป็นที่เรียบร้อยในเกม OH รวนอุ่นเครื่องกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษ เกมดังกล่าวเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะ OH รวนไป 4-2 โดยเกมนี้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาทำไป1แอสซิสต์กันเลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะไม่ธรรมดาจริงถือว่ามีบทบาทกับทีมเป็นอย่างมากเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับ ส่องรังเหย้าเช็ค 16 สนามไทยลีกเตรียมจะฟาดแข้งฤดูกาล 2023 นะโดยกันนี้อีกไม่กี่วันศึกไทยลีก 2023 จะเริ่มฟาดแข้งกันอย่างเป็นทางการแล้วในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมการถ่ายทอดสดมีให้ชมกันอย่างแน่นอนแต่รอการประกาศกันก่อนว่าจะมาในรูปแบบใดสายสนับสนุนสายฟรีต้องรอลุ้นนะโดยโปรแกรมนัดแรก 11-13 สิงหาคมนี้นครปฐมพบกับทางการท่าเรือ FC โปลิศเทโรพบกับทาง BG ปทุม PT ประจวบ FC พบกับทางราชบุรี FC อุทัยธานี FC พบกับทางทรูแบงคอกขอนแก่นยูไนเต็ดพบกับทางบุรีรัมย์เมืองทองพบกับทางลีโอเชียงรายตราด FC พบกับทางชลบุรี FC ลำพูนวอริเออร์พบกับทางสุโขทัย FC ซึ่งก่อนอื่นเลยนะวันนี้เราจะพาไปดู 16 รังเหย้าของ 16 ทีมไทยลีกว่ามีความยิ่งใหญ่และน่าสนใจขนาดไหนเริ่มที่สโมสรบุรีรัมย์สนามช้างอารีนาความจุ 32,600 ที่นั่งโดยสนามของทีม 3 แชมป์ที่เป็นรังเหย้าแบบฟุตบอลสเตเดียมขนาดแท้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นปัจจุบันนี้เป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในไทยลีกในครั้งนี้แล้ว ต่อมาสนามที่ 2 ก็จะเป็น True Bangkok Stadium โดยงานนี้สนาม True Bangkok Stadium ความจุอยู่ที่ 25,000 ที่นั่งครับโดยสนามของแข้งเทพโดยสถานที่ตั้งอยู่ที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิตและยังถือครองสถิติสนามที่ใหญ่ที่สุดในละแวกกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลในครั้งนี้ ต่อมาสนามที่ 3 ก็จะเป็นสนามแพทสเตเดียมจากการท่าเรือ FC ความจุ 12,308 ที่นั่ง รังเหย้าที่สนั่นลั่นคลองเตยสถานที่ใกล้กับการท่าเรือแห่งประเทศไทยเรียกได้ว่าอยู่ใจกลางเมืองอีกหนึ่งสนามที่ไม่มีลู่วิ่งมากั้นกลางระหว่างแฟนบอลและก็นักเตะในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นสนามเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะสามธันเดอร์โดมสเตเดียมความจุ 15,000 ที่นั่งโดยตั้งอยู่ใกล้กับทาง Impact Arena อีกหนึ่งสนามที่เป็นฟุตบอลสเตเดียมสามารถรับชมความมันได้อย่างใกล้ชิดเดินทางสะดวกใกล้และก็ทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นริโอเชียงรายสนามริโอเชียงรายสเตเดียมความจุ 11,354 ที่นั่งโดยไปทางฝั่งภาคเหนือกันบ้างนะฮะกับสนามที่อยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงเช่นเดียวกันกับสนามแห่งนี้มีรูปแบบฟุตบอลสเตเดียมในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นชลบุรี FC สนามชลบุรี FC สเตเดียมความจุ 8,680 ที่นั่งโดยคุ้นเคยกันดีนะฮะกับสนามสีฟ้าน้ำทะเลขององค์กรการบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีที่ทางฉลามชลใช้เป็นรังเหย้ามานานหลายปี ต่อมาก็จะเป็นสนามโปลิศเทโร FC สนามบุญญาจินดาความจุอยู่ที่ 4,400 ที่นั่งรังเหย้าที่อยู่ในสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีเริ่มต้นใช้งานตั้งแต่ปี 2017 หลังย้ายมาจากทางสนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นสโมสรราชบุรี FC จะเป็นสนามดราก้อนโซล่าพาร์คความจุ 10,000 ที่นั่งโดยสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์กับแบบที่แตกต่างจากสนามอื่นๆของสนามราชมังกรนะฮะทำให้สนามแห่งนี้ดูโดดเด่นสะดุดตากับรูปแบบฟุตบอลสเตเดียมในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นสโมสร BG ปทุมก็จะเป็นสนาม BG ปทุมสเตเดียมความจุ 11,114 ที่นั่ง โดยอัฒจันทร์ทรงสูงโดดเด่นด้วยสีน้ำเงินสลับกับขาวแม้ในตอนนี้จะมีเพียงแค่3ฝั่งแต่ได้รับการยืนยันจากทางบอร์ดบริหารเตรียมปรับสนามแห่งนี้ให้มีหน้าที่นั่งครบทั้ง4ด้านในอนาคตอันใกล้นี้ ต่อมาก็จะเป็นสโมสรลำพูนวอริเออร์สนามแม่กวงสเตเดียมความจุ 5,000 ที่นั่งโดยก่อนจะไปเล่นที่สนามแห่งใหม่นี้ในเลกแรกพวกเขาอาจจะต้องใช้สนามกีฬาจังหวัดลำพูนหรือแม่กวงสเตเดียมหลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาใช้บริการของสนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ต่อมาก็จะเป็นสโมสรพีทีประจวบ FC เป็นสนามสามอ่าวสเตเดียมความจุ 5,000 ที่นั่งโดยสนามกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สามอ่าวสเตเดียมเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีสถานที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองและตั้งอยู่ใกล้กับทะเลอีกด้วยต่อมาก็จะเป็นสโมสรสุโขทัย FC เป็นสนามทะเลหลวงสเตเดียมความจุ 9,500 ที่นั่ง โดยการนี้ตั้งอยู่บริเวณทุ่งทะเลหลวงตามชื่อของสนามแห่งนี้นั่นเองนับว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่โดดเด่นเนื่องจากเป็นสนามฟุตบอลในลีกไทยที่ติดกับอ่างเก็บน้ำมากที่สุดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นความจุ 7,000 ที่นั่งสนามกีฬาอเนกประสงค์ในจังหวัดขอนแก่นแต่เมื่อมีเกมเหย้าของทัพจงอางเราจะเห็นแฟนบอลเข้ามาแบบแน่นขนาดแทบทุกนัดถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่เขย่าขวัญทีมเยือนได้เป็นอย่างดี ต่อมาก็จะเป็นนครปฐมยูไนเต็ดสนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมความจุ 6,000 ที่นั่ง ความงดงามของสนามแห่งนี้คือสามารถมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์จากสนามแห่งนี้ได้เลย โดยตัวสนามนั้นมีอัฒจันทร์อยู่ 3 ฝั่ง ไม่มีอัฒจันทร์หลังประตู 1 ฝั่ง ต่อมาก็จะเป็นสโมสรตราด FC สนามกีฬากลางจังหวัดตราดความจุ 5,000 ที่นั่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่มีอัฒจันทร์ 3 ด้าน ไม่มีอัฒจันทร์หลังประตู 1 ฝั่ง แฟนบอลหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับสนามแห่งนี้ เพราะย้อนไปในฤดูกาล 2019 ตราดโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดมาแล้วในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นสโมสรอุทัยธานี FC ก็สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี ความจุ 5,000 ที่นั่ง ซึ่งคาดกันว่าจะมีการปรับจากทางอัฒจันทร์ 2 ทั้ง 2 ฝั่งเป็น 4 ฝั่ง เพิ่มหลังประตู จุดเด่นของสนามแห่งนี้ก็คือ สามารถมองเห็นวิวเขาสแกรัง สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีในครั้งนี้นั่นเองครับ นี่นะครับผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะสนามของ 16 สโมสรในครั้งนี้ที่ศึกไทยลีกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงเจ้าหนูธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแยกซ้อมเพื่อจะเรียกฟิตรอคืนสนามช่วยกิเลนผยองลุยไทยลีกนะ โดยแนวรุกคนใหม่กิเลนผยองแยกซ้อมเรียกความฟิตก่อนศึกไทยลีกเตรียมจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้ง โดยกันนี้ทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางตัวรุกคนใหม่ของเมืองทองทีมในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกกลับมาลงสนามเรียกความฟิตหวังกลับมาแข็งแกร่งโดยเร็วหลังจากที่ทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางในวัย 23 ปีเป็นตัวเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเมืองทองไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวนั้นยังคงมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาและคาดการณ์กันว่าจะยังไม่พร้อมในการลงสนามช่วยทีมช่วงต้นฤดูกาลล่าสุดเมืองทองก็ได้อัปเดตภาพและก็คลิปวิดีโอของกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ที่แยกซ้อมเพื่อจะเรียกความฟิตและก็สร้างกล้ามเนื้อให้กลับมาแข็งแกร่งซึ่งมีทั้งการฝึกซ้อมในสนามและในส่วนของฟิตเนสในครั้งนี้กันอีกด้วยสำหรับทางโปรแกรมในศึกไทยลีก 2023 นัดแรกของเมืองทองจะเปิดสนามธันเดอร์โดมต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายในวันที่ 11 สิงหาคมเวลาและก็ช่องถ่ายทอดสดนั้นจะแจ้งให้ทราบกันภายหลังในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรยังไงก็อยากจะเห็นเจ้าหนูกันคนนี้มาช่วยทีมไวๆนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงกองหน้าใหม่ไทยลีกลงทางด่วนแจ้งวัฒนะเตรียมเปิดตัวนะ โดยงานนี้เมืองทองเตรียมต้อนรับกองหน้ารายใหม่ล่าตาข่ายฤดูกาลใหม่นี้ซึ่งสเตฟานเซโปวิชกองหน้าจอมเก๋าดีกรีทีมชาติเซอร์เบียซึ่งเป็นพี่ชายของมาโก้เซโปวิชดาวยิงที่เคยยืนล่าตาข่ายให้กับทางบุรีรัมย์จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมสำหรับทางสเตฟานเซโปวิชเนี่ยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังของยุโรปมามากมายทั้งปาริชานเบลเกชซามโดเรียคลับบูสสปอร์ติ้งกีคอนเกตาเซ่และก็กาสโกรเชลติกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ